ยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลแสดงว่าให้ข้อคิดให้หน่วยงานคิดนโยบายต่างๆเพิ่มมูลค่าของสมุดพกหรือใบที่เขาถือครองเนี่ยให้สามารถมีมูลค่ามากขึ้นเหมือนสปกที่เอาไป คู่กับธกสได้นะครับก็ฝากท่านเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จไม่ใช่รอ4 เดือน2 เดือนนี่เขียนเลยนะครับอย่างน้อย 5 คนข้างหน้าเนี่ยจะได้ทำได้
สวัสดีทุกๆคนนะคะ เสียงดังไหมพี่อิ่มยังอยู่ที่ประชุมนะคะ
ถ้าท่านวาง4 เดือนเพื่อ 4 ปีครับเท่ากับไม่ได้รับ
รอ อภิปรายอยู่
นโยบายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องที่ดินสุดท้ายก็ปกนะครับ
ตาจะปิดแล้วส่งกำลังใจให้ด้วยนะเสียงก็ไม่ค่อยจะชัดเอ้ย
ถ้าท่านทำดีมีผลงานดี นะครับไม่มีหลักฐานไปถึงท่านมันไม่ดีไม่เชื่อประชาชนเขาก็จะเลือก
<coughs> ได้ยินชัดไหมคะทุกคน
แต่ถ้าพี่น้องประชาชนว่าพวกผมฝ่ายค้านตรวจสอบดี
สวัสดีค่ะ ไม่สวยค่ะดึกแล้วอ่ะ
นะครับมันเป็นรัฐบาลงานที่พัฒนากสช.ไม่มากนะครับอยากให้มาสานต่อเขาก็เลือกพวกผม
หน้าตาโทรมแล้วนะคะเพราะเมื่อเช้าออกแต่เช้าเลย สวัสดี วาซอม
หรือว่า
ทอแทง ทอแทงโท
ที่ทำงานได้ทั้งสองสภา
ผม อ่านไม่ออก พี่อิ่มพี่อิ่มพี่อิ่มมา สวัสดีทุกคน
ฝ่ายค้านเทียมและรัฐบาลเทียมขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะ นอนกันหรือยัง จะ5 ทุ่มแล้ว จะ5 ทุ่มแล้วใช่ไหม 4 ทุ่ม50สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะ ก็พี่อิ่มอยู่ที่สภาตอนนี้ แล้วก็คิดว่าถ้า มีเวลาทันอาจจะได้ ไอ้นี่เนาะอภิปรายนิดนึง10 นาทีถึงหรือเปล่าไม่รู้ ว่าเวลาก็ใกล้จะหมดทุกที แต่ว่าก็ยังสู้ๆกันต่อไปนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะจ๊ะ เสียงได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
กล่าวความเท็จและไร้ความจริงทั้งหมด ทำให้ผมเสียหายมาก ประเด็นแรกที่ท่านกล่าวถึงว่า
ไปแล้วนะ
ผมโดนปปช
ส่งกำลังใจให้ด้วยนะ
ท่านทราบไหมครับว่าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แต่ว่าพรุ่งนี้ใครที่ต้องไปเรียนไปทำงานก็นอนนะ
3 ปี กรณีที่ท่านกล่าวหาผมว่าไปเรื่องรถไฟฟ้า
วางไปแล้ว มีคนโทรศัพท์มาแต่พี่วางไปแล้ว
ต่างๆที่ท่านพูดนี้
สู้ๆค่ะ
ผมถูกตรวจสอบจากปปชในยุคนั้น
สู้ๆนะคะน้องไม้ สู้ๆนะคะ น้อง
ซึ่งปปชในยุคนั้น
ซูมารินอาชีสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
สาธารณชนทราบดีว่า
พี่เพิ่งเคยไลฟ์เนาะจาก IG เนาะครั้งแรกเนาะผิดกฎหรือเปล่าไม่รู้
มีความน่าเชื่อถือ แล้วผมก็ได้ผ่านการตรวจสอบ
รีบปิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวผิดกฎ นั่นแหละบ๊ายบาย
อย่างไร้มลทิน นี่คือการตรวจสอบความโปร่งใสที่ผมได้ทำไว้ในอดีต
หาตัวปิดไม่เจอ
แสดงว่าผมไร้มลทิน และไม่ได้มีตั้งข้อกล่าวหา
ได้แก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลแสดงว่าให้ข้อคิดให้หน่วยงานคิดนโยบาย